วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกคนมาชมรถที่ หรูระดับผู้บริหารแล้วก็ราคาเปิดตัวแพงที่สุดในรุ่นนั่นก็คือ Mercedes-Benz S-Class S300L นะคะแพงที่สุดในรุ่นเอ้ามันเท่าไหร่กันน้องมิ้น7.2 ล้านนะคะตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหฮือฮามากรถระดับนี้มันแพงขนาดนี้มันมีอะไรนักหนา7.2 ล้านถ้าเทียบกับบ้านทั่วไปถ้าเอารถไปเทียบกับบ้านนี่ก็คือคฤหาสน์ที่เคลื่อนที่ได้แต่มันไม่ใช่คฤหาสน์ธรรมดามันเป็นคฤหาสน์ที่มีพูลวิลล่าอยู่ในตัวด้วยทำไมล่ะก็มันแพงที่สุดในรุ่นอะรถเก๋งอื่นๆทั่วไปราคาตัวท็อปสุดก็แค่ล้านกว่าบาทแต่ตัวนี้ Mercedes-Benz S300L ราคาตั้ง7.2 ล้านมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้มิ้นจะแจงให้ทุกคนชมพร้อมๆกันว่าไอ้7.2 ล้านเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วทำไมราคามันถึงได้ขนาดนี้แล้วทำไม ถึงมีคนรวยระดับนั้นที่ไปซื้อมาใช้ได้เขาเห็นอะไรในรถคันนี้หรอ7.2 ล้านมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะส่วนของด้านหน้านะคะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าด้านหน้ามีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด6จุดด้วยกันอันไหนคือเซ็นเซอร์เราน้องมิ้นนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด6จุดด้วยกันนะคะไฟหน้าแบบไบซีนอนและไฟหน้าจะหมุนตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยหมายความว่าถ้าเราขับรถนะคะแล้วเราหักพวงมาลัยไฟตรงนี้เนี่ยก็จะไปตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยของเราเช่นกันและมีระบบล้างไฟหน้าที่มาให้พร้อมกันเวลาขับรถไปรถเปื้อนไม่เป็นไรนะไฟเปื้อนจะไม่มัวเลยเพราะว่าเราจะมีน้ำฉีดนะคะทำความสะอาดไฟตัดหมอกนะคะไฟช่วยที่เวลาขับรถในที่มืดเขาจะมีระบบไฟอัจฉริยะที่มาช่วยส่องสว่างในเส้นทางที่คุณขับรถนะคะ โดยรวมทั่วไปด้านข้างนะคะ คันนี้เป็นสี Silver Arrow หรือว่าสีลูกธนูสีเงินเป็นสีที่เบนซ์นะคะส่งรถเข้าไปแข่งฟอร์มูล่าวันแล้วชนะก็คือเป็นสีนี้เป็นสีต้นตำรับของเขานะคะคอนเซปต์ก็คือสีนี้แหละเป็นสีที่แบบว่าตัวเก่งของเขาเลยนะคะด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุดด้วยกันและก็มีสัญลักษณ์และชื่อรุ่นนะคะ S300L อยู่ด้านหลังเปิดด้านหลังเปิดยังไงกดด้านล่างนะคะจะมีที่กดเปิดสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้นะคะประมาณ2ถุงนะมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างที่จะกว้างนะคะนี่เราใส่ให้เห็นภาพว่าแบบ ผู้บริหารเนาะมันต้องมีบ้างไปตีกอล์ฟเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ นี่คือส่วนของด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้าพร้อมๆกันเลยค่ะด้านหน้าเครื่องยนต์นะคะเปิดยังไงน้องมิ้นดูนะในตะแกรงจะมีน้ำแบบนี้ดึงนะคะ แล้วก็ดึงดันขึ้นค่อยๆดันนะ เดี๋ยวมันจะแตกได้ นะเขาจะมีโช้คช่วยยกอยู่นะคะนี่เลยเปิดเข้าไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 3,000 cc 219 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร หรือที่ 2,500 ถึง 5,000 รอบต่อนาที อัตราเร่งสูงถึง 100 กิโลเมตรภายใน 8.2 วินาทีค่ะ ความเร็วสูงสุดทำได้ที่ 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้ในเมืองอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อลิตร แต่นอกเมืองอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ความจุของถังน้ำมันคันนี้อยู่ที่ 90 ลิตรนะคะ ให้ดูโดยรวมทั่วไปคันนี้เจ้าของคนเดียว รถมือเดียวเชียงใหม่ออกศูนย์เจริญมอเตอร์นะคะ มีสติกเกอร์ติดเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ ดูโดยรวมข้างในห้องเครื่องน็อตไม่ขยับสักจุดเลยนะคะ เจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดี เพราะรถหรูระดับผู้บริหารขนาดนี้เนี่ย บอกเลยว่าตอนซื้อมาเนี่ย 7.2 ล้านอะนะ ก็ต้องคิดว่าผู้บริหารเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจซื้อนะคะ เครื่องยนต์นะ 3,000 cc V6 ประหยัดน้ำมัน ขนาดไหน นั่งสบายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่นั่งผู้บริหารโดยปกติทั่วไป ถ้าเป็นรถผู้บริหารนะคะ จะนั่งฝั่งด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูจากตรงนี้ ด้านหลังคนขับฝั่งซ้ายนะคะ เปิดเข้าไปด้านหลังที่ค่อนข้างที่จะกว้าง และเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะขออนุญาตนั่งที่นั่งผู้บริหารนิดนึง ค่อยๆนั่งนะคะ นี่นะคะ เข้ามานั่งด้านในแล้วนะ ที่นั่งผู้บริหารปรับเบาะไฟฟ้าตรงนั้นนี้ค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ม่านบังแดดต่างๆ สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทนะ แล้วก็แอร์นะคะ แอร์เนี่ยจะมีตรงด้านตรงกลางนะคะ แล้วก็ที่เสาค่ะ พร้อมกับระบบความปลอดภัยที่มีแอร์แบ็กนะคะ ข้างๆนะ ตรงนี้นะเปิดให้ดูนิดนึงนี่นะคะ มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ มีอยู่ทั้งหมด เสาข้างนะ ตรงคนด้านนั่งด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง และยังไม่พอรู้สึกว่าจะมีแถวๆข้างๆตัวนี้อีกหนึ่งอันนี่ไงอยู่ข้างๆนี้นะคะ ดูตรงนู้นก็ได้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นยังไม่พอนะ ข้างหลังผู้บริหารคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ ปรับเบาะต่างๆนะคะ ที่สามารถแบบด้านข้างเนี่ยนะ ปรับเองได้ ปรับเสียงวิทยุ เลือกคลื่นวิทยุได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีนี่ ที่วางแก้วนะ จิบกาแฟซะหน่อยเอาแก้วมาวางปั๊บตรงนี้ได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะด้านบนนะคะ นี่ มีกระจกไว้ส่อง สมมุติว่าไปทานข้าว โอ้หน้ามันจังเลยซับ โอเคอ่ะ โอเค ปรับกระจกส่องได้นะคะเนาะ นะที่แขวนของนิดหน่อยนะคะ เก็บได้นะ แล้วก็ม่านบังแดดด้านหลังกับด้านข้างนะคะ ซึ่งผู้บริหารตรงนี้สามารถปรับม่านบังแดดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยตัวเองอยู่ที่สวิตช์ด้านนี้นะคะ ดูด้านข้างก็จะเห็นนะ เบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ นั่งสบายมากที่นั่งกว้างขวางนะคะ จะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะ เนี่ยราคาตอนนี้เหลือแค่ล้านเดียว มีแอร์ที่เท้าด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าด้านในจะมีแอร์ ของคนนั่งด้านหลัง อยู่ที่ช่องด้านล่างนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง โอ้โหคฤหาสน์ไหมล่ะ ราคา7.2 ล้านนะคะเนาะ ตอนออกมาใหม่ๆนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าพร้อมๆกันว่าในส่วนของด้านหน้าเขามีอะไรบ้างนะคะ เป็นคนขับ เป็นผู้กุมบังเหียนละ คนขับจะสามารถปรับอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาในส่วนของคนขับนะคะ ด้านฝั่งขวามือสุดของน้องมิ้นที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นระบบไฟทั้งหมดของรถอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับไปตัว A จะเป็นตำแหน่งไฟอัตโนมัตินะ ปรับระบบต่างๆ ปรับไฟต่างๆ และไฟที่ช่วยในการขับขี่ยามค่ำคืนที่มืดนะคะ สามารถกดตรงนี้ จะมีขึ้นในหน้าจอ Night View Assistant only when is in the dark in dark เนี่ยค่ะขึ้นอย่างนี้ นะก็คือไฟด้านหน้านะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,759 กิโลเมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าเป็นรถปี 07 เนาะ ก็ถึงปีนี้นะ ใช้น้อยมากนะคะ ก็อย่างที่บอกผู้บริหารก็มีคนขับรถนะแล้วรถก็มีหลายคันสามารถเปลี่ยนใช้ได้เรื่อยๆ นี่เป็นเลขไมล์แท้นะคะ รถออกศูนย์เชียงใหม่เจริญมอเตอร์ เกียร์คันนี้นะคะอยู่ตรงคอนะ เป็นแบบ 7 Tronic Speed นะคะ ดึงลงเวลาจะใส่เกียร์ต้องเหยียบเบรกให้ลึกๆ แล้วก็ดึงเกียร์ลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นตัว D ดันไปด้านบนจะเป็นเกียร์ถอยและกดตรงนี้จะเป็นใส่เกียร์ park นะคะ สามารถขับได้ทั้งหมด 3 ระดับ 3 แบบด้วยกันนะคะ ซึ่งเราต้องกดตรงนั่นตรงกลางนะ พอกดเสร็จปุ๊บในหน้าจอจะขึ้นเป็น S เป็น Sport Manual แล้วก็ Comfort นะคะ 3 ตัวนะ ปรับได้ 3 แบบ แล้วก็ในหน้าจอคอนโซลกลางนะ เวลาจะกดสวิตช์ต่างๆ ให้กดจากพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านฝั่งซ้ายมือขึ้นลงนะคะ นะ ก็จะเป็นระบบต่างๆในหน้าจอนะคะ กดทริป นะ Speedtronic Daytime Driving Lamp นะคะ เปิดไฟต่างๆ กดตรงนี้ได้หมดเลย Setting ต่างๆ กดจากตรงในพวงมาลัยนะคะ ควบคุมได้หมด ส่วนฝั่งขวามือนะคะ เป็นสวิตช์ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงค่ะ สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงและต้องพูดภาษาอังกฤษที่ชัดนะคะ และในส่วนของประตูสามารถปรับและเมม คนนั่งได้ทั้งหมด 3 คนนะคะ คนขับเมมได้ 3 คนและก็นี่ค่ะ เป็นตัว เขาเรียกว่าปรับนะคะ กระจกหน้าหลัง ซึ่งกระจกหลังจะสามารถดึงม่านบังแดดได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะพับกระจกนะคะ เปิด ในส่วนของ ที่เก็บของด้านหลังก็ตรงนี้นะคะแต่ในส่วนของ เติมน้ำมันไม่ต้องเปิดแค่ปลดล็อกก็จะสามารถเติมน้ำมันได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองกดที่เติมน้ำมันดูว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูคอนโซลกลางกันนะคะที่เปิดที่เติมน้ำมันก็แค่กดตรงนี้เบาๆ ก็สามารถเปิดแบบนี้ได้นะคะ เติมน้ำมัน 9195 ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีให้ลูกค้าเติม 95 นะคะ ให้เหมาะสมกับรถนิดนึง ระบบช่วงล่างรถคันนี้โช้คเป็นโช้คแบบถุงลม หมายความว่าปกติทั่วไป รถเก๋งที่เราใช้จะเป็นโช้คแบบ coil spring เป็นสปริงอะเนาะ ถุงลมก็เวลาตกหลุม หรือว่าเวลาสะเทือนนะคะ จะสะเทือนเบากว่าแล้วก็ soft กว่านะคะ สามารถปรับโช้คได้อยู่ในคอนโซลตรงกลาง เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางกันดีกว่าว่าสามารถกดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนของคอนโซลตรงกลางรถนะคะ ด้านในนี้ให้เห็นทั่วไปโดยรวมจะเป็นสีวอลนัท ด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้จะสามารถปรับในส่วนของแอร์ระบบปรับอากาศต่างๆในรถ เวลารถยุโรปอะเนาะขึ้นมาจะต้องกดตรงนี้ก่อนไม่งั้นอากาศข้างนอกจะเข้ามานะคะ มันเป็น safety ของรถเขาเพื่อให้คนที่อยู่ในรถเนี่ยไม่ขาดอากาศหายใจบางทีนะมันจะมีข่าวเยอะๆใช่ไหมตรงนี้จะเป็นตัวที่แบบช่วยกันนะคะบางทีขับรถไปไกลมันก็จะปลดระบบเองอากาศข้างนอกก็จะเข้ามา คนไทยอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่นี่เป็น safety ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะแอร์ด้านซ้ายด้านขวาแยกอุณหภูมิกันได้นะคะ สามารถปรับของใครของมันได้ รวมไปถึงแรงระดับความแรงของลมนะคะ เมื่อเราปรับตรงนี้ในหน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้นนะ สามารถแยกฝั่งได้เลยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะนี่ นะตรงนี้นะคะ เปิดวิทยุขึ้นมานะคะ ในหน้าปัดของวิทยุจะมีนี่นะ นี่นะคะ นะจะเป็นระบบต่างๆ ซึ่งเราสามารถกดเปิดปิดได้นะคะ อันนี้ ESP ควบคุมการทรงตัว อันนี้นะเป็นตัวโช้คนะคะ จะยกขึ้น นะคะ กด นะแล้วตอนนี้จะเป็นตัว Park Sensor นะคะ การปรับ ระบบต่างๆในรถสามารถควบคุมได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีที่ปรับตรงนี้ หมุนค่ะ ต่อโทรศัพท์ได้ใช้บลูทูธนะคะ ปรับต่างๆตรงนี้นะ เขาจะมีสวิตช์ขึ้นมา จะปรับระบบต่างๆเนี่ย เอากี่วินาที เขาจะมีไฟเป็นตัวอย่างให้หมดเลยนะคะ ด้านล่าง System ต่างๆ ผสมภาษานะคะ ปรับระบบในรถทุกอย่างอยู่ข้างในนี้นะคะทำไม่ยากนะ นี่ไฟ ambient นะคะ ก็คือไฟในรถมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันเนาะ ระบบต่างๆ เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ มาส่วนของด้านล่างกันบ้าง อันนี้ จะเป็นช่องใส่ CD นะคะ ใส่ได้ทั้งหมด 6 ช่องนะคะ ตรงนี้ก็ปรับนะเบาะ ต่างๆ อันนี้ไฟขอฉุกเฉินนะ จะโทรศัพท์กดตรงนี้ได้เลยนะ ต่อโทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธนะคะ ตัวนี้จะเป็น ระบบการขับขี่ Sport Manual แล้วก็ Comfort ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับ นะคะ ที่เขาเรียกว่าวางศีรษะของคนนั่งด้านหลัง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นดอกจันเอาไว้ดึงม่านบังแดดไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถดึงได้นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมม่านบังแดดไฟฟ้า ปรับได้ดึงได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมาเห็นไหมม่านบังแดดไฟฟ้ามันจะขึ้นได้นะคะ โดยที่คนขับเนี่ยสามารถปรับได้เองนะคะ ในส่วนของตรงกลางโหน้องมิ้นที่วางแขนใหญ่มากเลยเนาะมันทำอะไรได้บ้างเปิดได้นะคะ นี่เขาจะมี เปิดได้ เขาจะมีที่แบบว่าเป็นบลูทูธอะเปิดได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เปิดผิดด้านนะ เปิดได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เปิดบลูทูธได้เลย แล้วก็ด้านข้างล่างก็สามารถเก็บของได้อีก แบ่งเป็น 2 ชั้นนะคะ นี่ โทรศัพท์ได้ ตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะ ระบบมาขนาดนี้เนี่ยยังไม่พอนะคะ รถคันนี้จะมีระบบ Pre-Safe Pre-Safe คืออะไรน้องมิ้น Pre-Safe จะเป็นระบบ safety ของรถนะคะ ซึ่งจะอยู่ในนี้ในหน้าจอจะมี นะ นี่ นี่นะเปิดเข้าไปมันก็จะมีเนี่ย เวลา Pre-Safe จับได้ว่าถ้าเกิดรถจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระบบต่างๆที่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยในรถจะทำงานยกตัวอย่างเช่น เข็มขัดนิรภัยนะคะ เมื่อเราคาดไว้ เข็มขัดจะรั้งกระชับกว่าปกติ เบาะ ถ้ามันปรับมากเกินไปจะปรับตำแหน่งให้เหมาะสมพร้อมกับการทำงานของแอร์แบ็กต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจกด้านบนนะคะ ถ้าเราเปิดแบบว่าเปิดทิ้งไว้อ้ากว้างๆเนี่ยเราสามารถเปิดได้เนาะ ซันรูฟเนี่ยเปิดไว้นะ เปิดแบบกว้างเลย มันก็จะค่อยแค่ขยับเข้ามาแง้มนิดนึงนะคะ และกระจกต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ย ถ้าเปิดทิ้งไว้ก็จะเลื่อนขึ้น แต่ว่าจะเลื่อนขึ้นแต่ไม่ปิดสนิท เพื่อลดการทำงานของแอร์แบ็กที่แบบว่ามันจะมีความดันแล้วก็มีควันเกิดขึ้นนะมันก็จะระบายอากาศ ซึ่งทั้งหมดนี้แอร์แบ็กในรถคันนี้มีทั้งหมด 10 ใบ แต่แอร์แบ็กด้านหน้าเนี่ยสำหรับคนขับและคนนั่งข้างๆเลยนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดน้ำหนัก แล้วก็เซ็นเซอร์ที่แบบว่าการกระแทก เวลาที่แอร์แบ็กออกมาจะไม่เขาเรียกว่าไม่กระแทกอกคนขับและคนนั่งข้างจนเกินไปนะคะ ส่วนด้านข้างๆที่เป็นม่านแอร์แบ็กเนี่ยก็จะคอย save ชีวิตของคนในรถได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้รถเนี่ยราคาสูงได้ขนาดนี้7ล้าน2ระบบ safety ความปลอดภัยในชีวิต มันมีมากขนาดนี้เข้าใจไหมคือคนเราถ้าเกิดไม่เป็นผู้บริหารนะเนาะหมายความว่า กว่าที่เขาจะเป็นผู้บริหารและประสบความสำเร็จได้เนี่ย คือมันจะต้องมีการทำงานแล้วก็ความเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าตายไปเนี่ยมันจะทำให้แบบยังไงอะมันไม่คุ้มค่ามันน่าเสียดายมากใช่ไหมแต่7 ล้าน 2ที่ออกมาเนี่ยคุณค่าที่มันอยู่ในรถช่วยปกป้องและรักษาชีวิตคนที่นั่งในรถได้นะคะ ก็หมายความว่าระบบ safety ต่างๆของรถคันนี้ยังคงอยู่แบบเดิมทำงานได้ตามปกติทั่วไป เซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ยกตัวอย่างเช่นลมยางอ่อน เขาจะมีเซ็นเซอร์บอกขึ้นมาในหน้าจอทั้งหมดเลย ซึ่งตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทราบว่า แต่ละอย่างที่ขึ้นในหน้าจอคืออะไร เพราะว่าเขามีสมุดคู่มือนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกนะต่างๆว่ามีอะไรบ้าง S Class คู่มือสำหรับผู้ขับขี่นะคะนี่ การเตรียมความพร้อมต่างๆ เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย ข้อมูลทั่วไปนะคะ การขับขี่นะ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ นี่เขาจะมีให้ในหน้าจอ นี่ การขับขี่โปรแกรมเกียร์ต่างๆ ความสะดวกสบาย ความอำนวยความสะดวกเป็นภาษาไทยนะคะ การใช้งานต่างๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ การฉุกเฉินและความผิดปกติ เซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ อยู่ในหน้าจอ เราไม่รู้ว่าคืออะไร เราสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะ นี่นะคะ เบาะไฟฟ้าทั้งหมดในรถ 4 ตัวสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลย สะดวกสบายนะคะ ถังน้ำมันอยู่ที่ 90 ลิตร ขับเชียงใหม่กรุงเทพน้ำมันเหลือนะคะ คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยค่ะ เดมเลอร์ไครสเลอร์ประเทศไทยนะคะ ออกที่ศูนย์เจริญมอเตอร์เชียงใหม่นะ นี่นะคะ เมื่อปี 2007 ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 100,759 ปีนี้มันปีอะไร
ปี 2020
20 ใช่ไหม อยู่ที่ 13 ปีนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100759 หาร 13 ให้ดู รถคันนี้วิ่งปีละ 7,750 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถผู้บริหารเจ้าเดียวมือเดียวเจ้าของอยู่ที่เชียงใหม่ คันนี้เนี่ยพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของใหม่แล้วนะคะ ที่ราคาแค่ 1 ล้านบาทเท่านั้นนะกำเงินไว้ 1 ล้านบาท อยากจะหารถไว้ใช้สักคันในช่วงบั้นปลายของชีวิต อยากจะเลือกคันไหนดี คันนี้ตอบโจทย์ทุกความปลอดภัยในชีวิตอยู่ใน Mercedes-Benz จริงๆค่ะ มิ้นยังรู้สึกเลยว่า โอ้โห แอร์แบ็กตั้ง 10 ใบเนี่ย มันช่วย save ชีวิตเราได้ขนาดนั้นจริงไหม ลองไปค้นข้อมูลดูนะคะ เวลาที่รถเบนซ์ชนกับใคร คนในรถเบนซ์ไม่เคยตาย จริงๆ ลองไปดูข่าวได้ ไปค้นข่าวย้อนหลัง 5 ปี ไม่มีคนที่ขับรถเบนซ์ตาย แต่คู่กรณีตายหมดนะ พูดจริงๆ อันนี้ไม่ได้พูดถึงในส่วนของนั้นนะ แต่ว่าพูดถึงในความ safety ที่เราสามารถซื้อได้จากรถราคาแค่ 1 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ อยากได้ความปลอดภัยในชีวิตในราคาแค่ 1 ล้านบาทกับ Mercedes-Benz S-Class คันนี้นะคะ มิ้นเนี่ยมีอู่ที่สามารถดูแลหลังการขายให้ลูกค้าได้ด้วยซึ่งอยู่เชียงใหม่นะคะ หาอะไหล่ให้ลูกค้าได้ แต่ละ part แต่อะไรเนี่ยราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นก่อนได้ที่ Line @khoncm ด้านล่างนะคะ แล้ว Line มาหามิ้นค่ะ ในหน้าจอไลน์จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลและเลือกดูต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดรถได้จากในไลน์ของมิ้นเลย อยากสอบถามอยากซื้อรถคันนี้ต้องทำยังไงดี แชทมาสอบถามกดตรงแป้นพิมพ์ค่ะ แชทมาสอบถามได้เลย หรือว่านะคะสะดวกกว่านั้นอยากโทรศัพท์กดตรงไอคอนสีแดงค่ะ แล้วให้กดตรงโทรศัพท์นะคะ สามารถโทรติดต่อมิ้นได้เลย สอบถามข้อมูลเรื่องรถ อยากจะได้รถไว้ใช้สักคันนึงแบบบั้นปลายแล้ว อยากจะได้รถที่แบบเอาไว้ขับไปต่างจังหวัดแบบสบายๆ แบบ ค่ำไหนจะนอนไหนแบบสบายๆ แบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในชีวิต บอกเลยคันนี้ safe safe มากๆ แอร์แบ็ก10 ใบ ชีวิตคุณอยู่ในรถคันนี้มันปลอดภัยที่สุดนะคะ ย้ำมันปลอดภัยจริงๆ แอร์แบ็ก10 ใบชั่งตามน้ำหนักคนนั่งรถญี่ปุ่นทั่วไปไม่มีให้คุณนะคะ แต่ในรถคันนี้ราคา7ล้าน2คุณค่าทั้งหมดที่อยู่ใน7ล้าน2ยังคงอยู่นะรถจะอายุหลายปีแต่เจ้าของรักษาดีมากๆนะ อยู่ในรถคันนี้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแชทไลน์หามินเลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 063-464-6041-2 นะคะ อยากได้เบนซ์ไว้ใช้สักคันหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ก็ได้มาดูคันนี้ไว้ค่ะ 7 ล้านเหลือล้านเดียวแต่คุณค่าทุกประการในรถยังอยู่ครบในรถคันนี้นะคะ อยากได้เบนซ์ไว้ใช้สักคัน เบนซ์มือสองคิดถึงรถมือสองคนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ